ไม่ มันหาค่าเฉลี่ยเลยหรือเปล่า ไม่ มันทำไงฮะ มันไปดึงข้อมูลมาทั้ง table ก่อน ใช่ไหมครับ แล้วมันมาเจอคำสั่ง group by มันก็เลยซอย table ออกเป็นหลาย ๆ กลุ่มของข้อมูล ถามว่ามันกรุ๊ปโดยอะไร group by department ไอ ดี ก็จะกลายเป็นรูปนี้ใช่ไหมครับ เอาข้อมูลมาจัดเป็นรวมๆกัน เป็นกลุ่มกลุ่มเหมือนนักเรียนเนี่ยเอานั่งแยกกัน เช่นอาจารย์เขาบอกว่าเอาพานักศึกษาสาขาอินเตอร์กับภาคปกติมารวมกันผู้ชายผู้หญิงนั่งในห้องนี้ select มา เจอ group by เขาบอกว่าให้ group by ตามสาขาเช่นอินเตอร์กับภาคปกติภาษาไทยแยกกัน ผมก็เสียบแยกเอาไปสองกลุ่มนั่งแยกกัน นั่งแยกกันเสร็จทำไงต่อครับ ก็ดูในคำสั่ง select ว่ามันต้องการคำตอบอะไรจากแต่ละกลุ่มมันต้องการหาค่าเฉลี่ยเงินเดือนจากแต่ละกลุ่มฟังก์ชัน average ก็จะเข้าไปกระทำแต่ละกลุ่มส่งคำตอบออกมา รูปนี้นะครับมีคำถามสองข้อหนึ่งผมเอาเอามีข้อเดียวคำถาม ผมเอาคอลัมน์นี้ออกได้หรือไม่ ได้ ให้จำไว้ว่า ดึงข้อมูลมาแบ่งเป็นกลุ่มเมื่อดึง record มาแบ่งตาม department ไอ ดี แบ่งได้อยู่แล้ว เพราะมันจะมาพร้อม record แต่ว่า department ไอ ดี ตรงนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาเสนอตรงนี้ก็ได้ มันเป็นเพียงแค่การนำเสนอเท่านั้น ให้รู้ว่าค่าเฉลี่ย เจ็ดพัน เป็นค่าเฉลี่ยของคนที่ไม่มีแผนก ค่าเฉลี่ย สามพันห้าร้อย เป็นค่าเฉลี่ยของแผนกเบอร์ ห้าสิบ ค่าเฉลี่ย สี่พันสี่ร้อย เป็นค่าเฉลี่ยของแผนกเบอร์ สิบ ไม่มีก็ได้ แต่ในมุมกลับกัน ในมุมกลับกัน ถ้าเกิดคุณต้องการโชว์คำว่า department ไอ ดี สมมุตินะครับ คุณต้องมีคำสั่ง group by แน่นอน ผมทำอย่างนี้ครับ ดูนี่นะ เราลองดูตรงนี้สักสองสามอัน เดี๋ยวเราจะเห็นภาพเลยนะฮะ คือมองคำสั่งนะครับ ให้คิดอัลกอริทึม select average ให้บอกผมว่าอัลกอริทึมของมันทำอะไร แบบนี้ต้องมี group by ไหม จริงๆแล้วมันก็กรุ๊ปแหละ แต่ว่าไม่ต้องเขียนเพราะมัน group by ทั้ง table มีหนึ่งกรุ๊ปจาก table หา average salary ไม่ต้องใส่ group by แต่ถ้าเกิดผมใส่ข้างหน้าเป็น เจ้านายบอกว่า เฮ้ย ข้างหน้าเนี่ยช่วยบอกหน่อยสิว่า แล้วอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว อย่างเงี้ยทำงานได้ไหมคำตอบคือทำไม่ได้ ทำไม่ได้ มันต้อง error อ้าว อ๋อ group by เอาออกก่อน มันแอบใส่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยหรือผมใส่เองวะเนี่ย โอ้ต้องระวังนะมันแอบใส่นะ คือมันจะมองว่าต้องใส่ไง ต้องใส่ถึงถูกไงถ้าเอาออกก็ผิดนะ ไอ้นี่มันไม่ดีเลยชอบแอบใส่ ต้องระวังนะเพราะว่าเราจะเขียนไม่ผิดสักที เมื่อกี้ผมคีย์ปุ๊บมันแอบใส่เลยนะเพราะมันแอบใส่เพราะมันฉลาดมันรู้ว่าถ้าเราอยากได้ตรงนี้นะคุณต้องใส่ group by ถ้าคุณไม่ใส่ group by เนี่ยผมจะเสนอหน้าคุณยังไงคุณคิดดูเด็ถ้าไม่ใส่ group by เนี่ยผมถามว่าเงินเดือนเฉลี่ยเท่าไหร่ แล้วหน้ามีด้วย มันก็คงโง่อะคือไม่รู้มันโง่เราโง่นะคือถามว่าแล้วเฉลี่ยเฉลี่ยของใครอ่ะ เฉลี่ยของใคร แล้วผมถามคุณว่าเอาไหนนักศึกษาช่วยนักศึกษาเงินเดือนเฉลี่ยผมถามว่าแล้วใครจะยืนขึ้นมาเป็นตัวแทนเงินเดือนเฉลี่ยในห้องนี้ มันคงไม่มีมันต้องมี group by อะไรที่อย่างก็เลยจับได้ว่าถ้าข้างหน้าตรงนี้มีคอลัมน์ปกติที่ไม่มีการใช้ group function อยู่ผสมกับคอลัมน์ที่มีการใช้ group function คอลัมน์เหล่านี้จะต้องถูกนำมาใส่อะไรครับ group by ต้องยกอันนี้มาเลย ถ้ายกมา มันจะผิด มันผิดแต่ถ้าไม่มี ไม่มีได้ไหม ไม่มีได้เพราะว่า ฉันกรุ๊ปได้แต่ฉันไม่เสนอข้างหน้าไงไม่เป็นไร กรุ๊ปได้กรุ๊ปได้ ทำไมกรุ๊ปได้อย่าลืมว่าเมื่อวานมีคนถามตอนที่เป็นแต่ละ record มานะ แม้คุณจะเลือกบางคอลัมน์ แต่คอลัมน์ที่ไม่ได้เลือกอ่ะมันก็ติดมาด้วย เพียงแต่ว่ามันไม่เสนอหน้าเห็นนั่นเอง ทำอะไรมันก็ได้ เคยเห็นไหมครับเวลาไปพาเพื่อนมาครับจะมีบางนักเรียนผู้ชายผู้หญิงเป็นกลุ่มห้าคน ไปไหนมาไหนจะมากันห้าคนขนาดสามคนลิเศษสองคนอยู่ข้างเลย ให้กำลังใจ ใช่ไหมครับคุณจะไปไหนเหมือนเพื่อนผมไปไหนจะเจอสามสาว เจอคนหนึ่งจะเจออีกสองคน คนนี้อยากเจอคนหนึ่งมันมาด้วยนะครับเจอกันหมดเลยมันเหมือนกลุ่มของ record ไงเลือกบางคอลัมน์แต่บางคอลัมน์จะตามมา เราสามารถเรียกใช้ได้ตลอดเวลานะครับ เนี่ยรูปนี้นะ รูปนี้เห็นไหมครับเฉลยมาแล้วเห็นไหมมี group by แต่ไม่ต้องมีคอลัมน์ข้างหน้า แต่ถ้ามีคอลัมน์ตรงนี้ ตรงนี้ต้องมีไหมต้องมีแน่นอน รูปนี้ group more than one column คืออะไรฮะ ถ้าพนักงานอยู่แผนกเดียวกัน เรากรุ๊ปตามแผนกได้ แต่ในแผนกเดียวกันมีคนที่ทำตำแหน่งงานซ้ำกันนะตำแหน่งงานซ้ำกันนะอยู่หลายคน เช่น แผนก ไอ ที มีโปรแกรมเมอร์ ห้า คน แผนก ไอ ที มีนักนักวิเคราะห์ระบบ สาม คน เห็นไหมครับ ตำแหน่งงานซ้ำกัน เขาเลยบอกว่า more than one column อย่างรูปนี้นะครับ เราแบ่งข้อมูลใน employee ตาม department department เดียวกันยังแบ่งตามตำแหน่งงานด้วย เข้าไปในกลุ่มข้อมูลที่เรามีการแบ่ง more than one column ในรูปนี้นะครับทำอะไรครับ group by นะฮะ group by สองคอลัมน์คั่นด้วยคอมมาถ้าแผนกเดียวกัน คือแบ่งตามแผนกก่อนไง แล้วแผนกเดียวกันก็แบ่งตามตำแหน่งงานด้วย เช่นในห้องนี้อาจจะแบ่งตาม ผมเอาเด็กนักเรียนและนิสิตของคณะวิศวะมา แบ่งตามชั้นปี ชั้นปีเดียวกัน เราแบ่งตามอายุอีก ชั้นปีหนึ่งอายุน้อยไปอยู่กลุ่มอายุน้อย ชั้นปีหนึ่งอายุมากขึ้นอยู่ตามมากขึ้น ในแต่ละกลุ่มก็เอาฟังก์ชันไปกระทำได้ ในรูปนี้นะครับ เขามักจะถามเลยข้อสอบมันชอบออกแล้วมันหลอกตลอดเวลา ก็คือตรงนี้เนี่ยเอ่อรูปนี้เนี่ยนะ รูปนี้สไลด์ผิดนะ ผิดตรงไหน รูปนี้สไลด์ผิด ต้องแก้สไลด์ สอนเพลินไม่ได้ สไลด์มันผิด สไลด์ Oracle นะไม่ใช่สไลด์ผม เออ
เก็ตไอดี
เออผิด
ไม่ตรงกัน
แสดงว่าตอนทำเนี่ยทำเสร็จแล้วค่อยมาเพิ่ม แล้วไม่ได้ test เห็นไหมครับ คอลัมน์ alias แต่ว่าเวลาโชว์มันโชว์ชื่อคอลัมน์จริง มันควรจะโชว์อะไรครับ โชว์ตัวนี้ไม่ได้โชว์คำนี้ แก้นะ เพราะงั้นเอาตรงนี้ออกไปแล้วกันจะได้ไม่งงกากบาทมันออกไปอันนี้นะ กรณีที่คุณมีการ group by หรือว่าในคำสั่ง select คุณมีคอลัมน์ธรรมดามากกว่าหนึ่งคอลัมน์ จะเป็นกี่คอลัมน์ก็ตาม คุณจะต้องยกคอลัมน์ตรงนี้ทั้งหมดเลย มาใส่ไว้ในไหนครับ มาใส่ไว้ใน group by คำสั่งนี้นะครับ ถ้าผมเขียนว่า group by job ไอ ดี เฉยๆคำสั่งนี้ผิด คำสั่งนี้ถ้าผมเขียนว่า group by department ไอ ดี เฉยๆคำสั่งนี้ก็ผิด คำสั่งนี้ถ้าไม่มี group by เลย ยิ่งผิดหนัก เพราะอะไรครับ กฎของมันกล่าวไว้ว่า หลังคำสั่ง select ถ้ามีคอลัมน์ธรรมดาอยู่ คือคอลัมน์ที่ไม่มีการใช้ group function อยู่กี่คอลัมน์ก็ตาม คุณต้องยกมาทั้งหมดเลย ใส่ไว้ในคำสั่ง group by ถ้าคุณไม่ใส่เนี่ย มันถือว่าใช้ไม่ได้ละ ถ้ามองรูปนี้นะฮะถ้าคุณมองไปที่อัลกอริทึมมันคุณคิดว่ามันทำอะไรครับ ดึงข้อมูลมาใช่ไหมครับ group by แล้วก็เอาฟังก์ชันไปทำทำไปต่ออีกครับ order by order by ถ้าเราไปดูนะฮะคำสั่งนี้นะแล้วเราวิเคราะห์โครงสร้างอัลกอริทึมเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าโอ้โหจุดอ่อนมันเต็มเลย จุดอ่อนคืออะไรครับถ้าคำสั่งนี้ทำงานเสร็จข้อมูลเยอะแล้วบอกว่าช้ามาก จุดอ่อนในการจูนเนี่ยได้เยอะเลย group by ช้าหรือเปล่าคำฟังก์ชัน sum ช้าหรือเปล่า order by ช้าหรือไม่ ฟังก์ชันตรงนี้ ตรงนี้ยังง่ายเพราะอะไรหนึ่งเป็นฟังก์ชันที่ Database เขียนให้ง่ายๆมันเขียนมาดี แต่ว่าฟังก์ชันพวกนี้นะครับ อาจจะจะไม่ใช้ฟังก์ชันจาก Database อาจจะเป็นฟังก์ชันที่คุณจะต้องเขียนเอง ขึ้นมาฝังไว้ใน Database เช่น วัดมหาธาตุต้องการให้คุณเขียนฟังก์ชันหาวันข้างขึ้นข้างแรม คุณคิดว่า Database จะให้คุณไหม แล้วผมถามคุณว่าคุณรู้ไหมว่าหายังไง ไม่รู้ค่ะ ต้องไปถามพระเคยเห็นพระเขียนเราเรียก
ใช้ปฏิทิน
ซึ่งความรู้ตรงนี้มันไม่หมูไง เพื่อนผมไปนั่งทำนะเพื่อนผมเป็นพระมาก่อนไงอืมได้เงินเยอะเลยพระชอบคุยกันรู้เรื่อง นะเป็นเป็นน้ำเลยนะเขาก็จะมีวันประเภทอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยเราต้องเขียนแล้วฝังแล้วเรียกใช้ด้วยนะ group function ของวัด วัดมหาธาตุที่ใช้ Oracle เยอะมากนะ เยอะมากเลยแล้วพระเก่งมากเลยพระท่านเรียนปริญญาเอกอยู่ที่เนี่ยแต่ไม่ได้คณะเรานะ แต่เป็นแบบเล่น Oracle มาเป็นสิบปี ผมเปิดอบรม Oracle เนี่ยพระมาเรียน ดูหลังห้องเลยต้องเอาอาหารไปถวายตอนกลางวันกินข้าวไม่ได้มาเคนนึกไงเนี่ยผม เก่งมากเลย นะ เขาไปเก็บเกี่ยวกับเงินบริจาคเกี่ยวกับระบบบริหารจัดการวัดอ่ะ นะเยอะมากเลยนะ error สองตัวนะครับที่ต้องรู้จัก ตรงนี้นะครับเวลาเราทำงานครับ error พวกนี้เวลา Oracle โชว์ในสไลด์แสดงว่าเป็น error ที่สำคัญ สำคัญว่าคนใช้ผิดเยอะเหลือเกิน Oracle บอกว่า เขียนบนสไลด์นี่แหละ เรากล้าบอกเลยคือตอนผมทำงานแผนก support นะ แต่ว่าสมัยก่อนผมทำ support ด้วยนะ ตอนเช้าจะมีลูกค้าโทรมาหาโอ้โหสุภชัย เจออีกแล้ววันนี้ โอ อาร์ เอ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม ผมก็บอกเขาว่าพี่ครับเก้า สาม เจ็ดใช่ไหมเป็นกระแทงหวยเนี่ยใช่คือมันถามทั้งวันอ่ะ เก้า เก้า เจ็ด เก้าใช่ไหมเอ้ยทำไมรู้อ่ะรู้สิว่ามันเป็น error มาตรฐานแหละเจอทุกคนแหละ เจอกันบ่อยๆ ตอบจนเมื่อยถ้าจะอัดเทปตอบเลย คืออะไรฮะ รูปนี้ทำไมผิดครับ เพราะว่า หนึ่ง มีการใช้ group function สอง มีการใช้คอลัมน์ธรรมดาผสมกัน แสดงว่ามันต้องมีการใช้ group by ล่ะคำสั่งนี้แก้ไขโดยการเติมคำว่าอะไรครับ group by เข้าไป group by อะไรครับ group by department ไอ ดี ถ้าไม่มีมันจะขึ้นเป็น ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด not a single group function อันที่สองก็ผิดนะ ผิดเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็น multiple column group by นะครับคำสั่ง group by ก็มีแต่การแก้ไขให้ใส่คอมมาแล้วเติมว่าอะไรครับ job ไอ ดี อย่างนี้ not a group by expression ข้างบนเขาบอกว่าไม่มี group by ข้างล่างบอกว่ามี group by แต่คุณทำผิดนะครับ รูปนี้นะฮะอาจจะจด error ไว้ก็ได้ฮะพวกนี้ตอนทำงานอ่ะเวลาทำโปรเจกต์เจออย่างนี้ปุ๊บ ไม่ต้องไปคิดมากนะ เราจะรู้สาเหตุ รูปนี้ก็เป็น error อีกเบอร์หนึ่ง อันนี้ก็เจอบ่อยฮะ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เป็นเพื่อนกับเก้าสามเจ็ดเลยใกล้ๆกัน เบอร์ใกล้ๆกัน คุณคิดดูดิมี error ต้อง ห้า หลัก หนังสือ Oracle นะครับถ้าดาวน์โหลดจะมีคู่มือ สอง เล่ม Error Reference Guide ตอนแรกผมรู้ว่ามี สิบ หน้า โอ้โห มันไม่ใช่ สิบ หน้า มันเป็น ห้าร้อย หกร้อย หน้า Error Reference Guide Error เบอร์นี้แก้อย่างนี้ Error อย่างนี้แก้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 อย่างนี้ ผมไม่รู้ว่าใครจะรู้หมด ถ้าใครรู้หมดมันคงเก่งมากอะคือไม่ต้องทำอะไรมันแก้ error ได้ไม่ทำอาชีพแล้ว คือแก้อย่างเดียวก็พอแล้ว สบาย เก่งจริง รูปนี้ error อะไร Select Group by ถูกไหมก่อน Group by ถูกไหมถูก where where ใจจริงคนนี้เขาอยากเขียนอะไร เขาอยากจะหาเงินเดือนเฉลี่ย แยกตามแผนก แล้วให้โชว์บนหน้าจอเฉพาะเงินเดือนเฉลี่ยที่มากกว่า แปดพัน แต่ผิดนะ เพราะ หนึ่ง การใช้ where clause เนี่ย เราไม่สามารถสร้าง condition ใน where clause ที่มีการใช้ group function อยู่ภายในได้ เพราะฉะนั้นบรรทัด where เนี่ย ตัวนี้แสบ ผิดเพราะว่าคนคนนี้ดันไปใช้ group function group function ก็คือ average เขาห้ามใช้ group function ใน where clause มันผิด syntax การผิด syntax รูปนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาของการใช้ having clause เข้ามาแก้ไขนะครับทำยังไงฮะ กรณีที่ต้องการเอา group function มาเป็นเงื่อนไขในคำสั่ง เราจะใช้ having clause แทน where clause รูปนี้นะครับ รูปนี้ก่อนที่จะเป็น having นะครับ รูปนี้อย่างนี้ครับ ผมแบ่งนักศึกษาเป็น สี่ ชั้นปี สี่กรุ๊ป ให้หา จี พี เอ เฉลี่ยของ สี่ ชั้นปี เห็นไหมครับ นี่ group by ตามชั้นปี แล้วหาเฉลี่ย มี สี่คำตอบ ถูกไหมครับ แต่ผมมีเงื่อนไขอีกนะ อยากให้คุณบอกผมว่า สี่คำตอบเนี่ย เอาเฉพาะคำตอบที่มี จี พี เอ เฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็อาจจะเหลือเฉพาะชั้นปีหนึ่งก็ได้ เพราะว่าพอยิ่งเรียนอายุเยอะ เกรดจะน้อยลงตามอายุมากขึ้นด้วยมันน้อยลงนะสวนทางกันเลยนะมันจะง่ายมันยังได้เยอะนะ ใช่ไหมครับ การที่บอกเงื่อนไขเนี่ยเราใช้ having เห็นไหมครับ มีสี่คำตอบใช่ไหมครับ เฉลี่ยมีสี่คำตอบ ธรรมดามันจะโชว์สี่คำตอบเลย แต่ผมบอกว่าผมไม่เอา ผมเอาเฉพาะคำตอบที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ อย่างนี้ใช้ having นี่ครับ รูปสุดท้ายของอันนี้ คุณต้องจำ select from where group by having order by ให้ได้ ความจริงเนี่ย ถ้าไม่จำนะ ต้องใช้ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ sense มองจากอัลกอริทึม แต่ว่าถ้าขี้เกียจปวดหัวก็จำเอาแล้วกัน having อยู่หลัง group by อยู่หลัง where มีได้ทั้ง where มีได้ทั้ง having แต่ใน where เนี่ยถ้าจะมีนะ ห้ามใช้ group function คุณลองคิดดูเด็กคำสั่งที่ครบรูปมันคืออันนี้แหละ ทีนี้ดู having ก่อนนะ นี่คือ having อันนี้หาอะไรฮะ เห็นไหมหาเงินเดือนสูงสุด แยกตาม department ไอ ดี แต่ว่าบนหน้าจอให้โชว์เฉพาะค่า max salary ของ department ไอ ดี ที่มากกว่าหมื่นทำให้ตรงนี้เนี่ยไม่มีค่าใดเลยที่โชว์แล้วมันต่ำกว่าหมื่นนะเหมือนที่บอกครับคำสั่งนี้ถ้าไม่มี having ตรงนี้จะโชว์มาประมาณมากมากกว่าสี่ record มากกว่าเยอะ แต่เมื่อมี having มันเป็นฟิลเตอร์สุดท้ายที่เข้ามากรองอัลกอริทึมมันนะครับ มัน select มัน group by มันใช้ฟังก์ชัน แล้วมันค่อยตบท้ายด้วย having รอบหนึ่ง คุณคิดว่าคำสั่งนี้ใส่ where clause เข้าไปได้ไหม เช่น ตรงบรรทัดนี้ผมเสียบ where ได้ไหม ได้ เช่น ผมใส่ว่า where department ไอ ดี น้อยกว่า แปดสิบ ทำไมยังไม่ได้ ใช่ไหม เป็นการบอกว่าตอนที่คุณไป select ข้อมูลมาเนี่ย คุณต้องทำ where ก่อน where มันก่อน group by ไง มันกรองมาก่อนแล้วไง where department ไอ ดี น้อยกว่า แปดสิบ ก็จะได้แผนก department ไอ ดี เบอร์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ มากรองใช่ไหมกรองปุ๊บทำไมต่อครับ หลังจากกรองปุ๊บ จัด group by เช่นผมบอกว่าเอาล่ะนักศึกษาที่จะมาเรียนห้องนี้ ให้คัดมาเฉพาะปี สาม กับปี สี่ เท่านั้นเห็นไหมคัดมาก่อนนี่คือ where where ชั้นปีเท่ากับ สาม และ สี่ จากนั้นผม group by พอคัดมาแล้วช่วย group by ออกมาเป็นเพศชายและเพศหญิง สับเป็นสองกลุ่มเพศชายและเพศหญิงให้หาอายุเฉลี่ย ใส่ฟังก์ชันลงไป แล้วก็ถามต่อว่าเพศชายและเพศหญิงให้โชว์เฉพาะเพศไหนที่อายุเฉลี่ยมากกว่า สิบแปด ผมอาจจะได้มาเพศเดียวคือเพศชายก็ได้ แต่ถ้าผมไม่มีการบอกสุดท้าย ผมได้ สองเพศแน่นอนคำตอบถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองรูปนี้ where ต้องมาก่อน having ดังรูปนี้เป็นหลัก รูปนี้คุณดูสิครับว่ามันทำอะไร มีทั้ง where clause มี group by มี having มายังตบด้วย order by อีกนะ order by อะไรครับ order by sum salary ซะด้วย อันนี้คือการใช้ statement ที่มันครบเลย แล้วออกข้อสอบแบบนี้มักจะไม่ออกว่าข้อนี้ให้